ขออนุญาตนะคะ ถ่ายวิดีโอนะคะ ช่องอภิชาแนลนะคะ จะได้เผยแพร่วัดป่าภูทับเบิกมีพระอรหันต์นะเจ้าคะ คือพระอรหันต์อิตะ อะสะโตแล้วรูปพี่มันอยู่ไหนหลวงพุทธเจ้าเหรอ อุ้ยมันไม่เรียงไม่เรียงไม่เรียง
อันนี้เท่าไหร่
นี่
มีองค์เท่าไหร่14
องค์ที่ห้า องค์ที่ห้า
ไม่เรียงไม่เรียง
พระอรหันต์
14 16
พระอรหันต์สุปากะ ไตปักษา จะไม่เรียงนะคะ ขออนุญาตไม่ถอดเกิบนะคะ เพราะว่า พระสังกัจจาย <laughs> พระอรหันต์มหาปันธกะปัจจะ พระสังกัจจายเจ้าค่ะ <laughs> ไม่ได้หัวเราะนะ แบบปลื้มค่ะ พระอรหันต์วนาวสีวัตตจุโอ้ นะโมตัสสะค่ะกราบนมัสการค่ะ พระอรหันต์สุบินทะ
ไหว้ทีเดียวจบ
พระอรหันต์กนกภารัตวาส เนี่ยไหว้ไปเก้าแสงเลยนะคะ นี่พระ อรหันต์ราหุลนี่ บุตรของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ราหุล สาวโส พระอรหันต์กาลิกะตักกชาติ นั่งช้างด้วยอ่ะ
นี่องค์หนึ่งนี่ข้างใน
พระอรหันต์ บินทสโทน ภารัตวาสไอ้นี่อะไรอ่ะ สิงห์เหรอนิด ใช่ไหมสิงห์ใช่ไหม สิงห์ นี่คืออะไร พระอรหันต์ตุกะยาสะโล นมัสการเจ้าค่ะ พระอรหันต์ พระอรหันต์บินโถละ ปักทะโส พระอรหันต์สุปากะ ไตปักขา พระอรหันต์อรหันต์นาคเสนโห ยอด พระอรหันต์นันทนิมิตคีรี พระอรหันต์องค์ที่สาม พระอรหันต์อิงคะ หิตะ โตงใส่เป็นญี่ปุ่นเนาะองค์นี้นิด ชื่อเหมือนญี่ปุ่นเลยอะ แล้วก็ พระอรหันต์กนกวัจจะ ไม่ค่อยได้ยินชื่อเลยอะสงสัยท่านจะบรรลุด้วยท่านี้เนี่ย <laughs> แต่ละท่าแต่ละองค์แล้ว พระอรหันต์ พระอรหันต์ภัทร หะโตโล ญี่ปุ่นแน่ๆ แล้วก็พระ อรหันต์วัชรบุตร วัดจานโตสุโข กราบนมัสการทุกท่านนะเจ้าค่ะ นะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนะจะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นตัวเองไหม
เห็นไม่เห็นข้างหลังจะเห็น
เห็นเอามาข้างหน้าไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ อยู่ตรงไหนอะไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวไปยืนตรงกลางๆเลย ล้อมด้วยพระอรหันต์ ก็บรรลุธรรมตามสมปรารถนา เจริญในทางธรรมประเสริฐเจริญในทางโลกประเสริฐในทางธรรมนะเพื่อน งานเอก ทำบุญทำทาน ให้ข้าพเจ้าด้วยดิ ข้าพเจ้าก็จะเอาด้วย <laughs> นมัสการ นมัสการค่ะ นมัสการ ขอให้ลูกปฏิบัติธรรมบรรลุธรรม
จ้า
ได้สมปรารถนาคือพระอนาคามี ไปสู่พระนิพพานด้วยเถิดพระเจ้าค่ะพระอรหันต์ทั้งหลายค่ะ เป็นบุญส่งให้ลูกด้วยนะคะอภิรดีผลชีวินค่ะสาธุสาธุสาธุ ไป วัดพระ รถพระ ไปไหว้วิหาร ไปไหว้โบสถ์ เขาเอิ้นวิหาร มา
บอกที่ไหนก็ขึ้นมาแล้วไปถ่ายรูปให้ดูหน่อย ปวดขาแล้วไง
ขึ้นไปจะหายปวดค่ะ ไปไหว้ได้ จริง ตีฆ้องตีระฆังก็หายปวดค่ะ